กล้องติดรถยนต์ของคนงบจำกัดเพียงแค่2แบงค์เทามีทอนค่ะ สำหรับกล้องติดรถยนต์รุ่นนี้นะคะ เป็นกล้องติดรถยนต์แบบไร้หน้าจอที่มาพร้อมกล้องหน้าและกล้องหลังความคมชัด Full HD คุ้มสุดๆไปเลย สำหรับการใช้งานของกล้องรุ่นนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของแต่ละช่องกันเลยค่ะสำหรับช่องแรกนะคะ เป็นช่องที่เสียบสายชาร์จเข้ากับตัวกล้องค่ะ และช่องถัดมานะคะ จะเป็นช่องใส่ SD card ค่ะสำหรับช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องเสียบกับกล้องบันทึกมองหลังค่ะ สำหรับตัวกล้องหน้าของรุ่นนี้นะคะ สามารถหมุนปรับได้ตามใจชอบแบบนี้เลยค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เรามาดูปุ่มการใช้งานของกล้องรุ่นนี้กันเลยสำหรับกล้องรุ่นนี้นะคะ จะมีปุ่มการใช้งานอยู่ทั้งหมด 4 ปุ่มค่ะ ปุ่มแรกนะคะ จะเป็นปุ่มปิดเปิดเครื่องค่ะ ปุ่มที่ 2 จะเป็นปุ่มปิดเปิด Wi-Fi ค่ะ ปุ่มที่ 3 จะเป็นปุ่มการบันทึกค่ะ และปุ่มสุดท้ายปุ่มที่ 4 จะเป็นปุ่มเปิดปิดการบันทึกเสียงค่ะ ตัวกล้องรุ่นนี้ไม่มีหน้าจอ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากล้องกำลังบันทึกอยู่ ให้สังเกตปุ่มที่ 3 ตรงกลางนี้นะคะ หากไฟกระพริบอยู่แสดงว่ากล้องกำลังบันทึกอยู่ค่ะ แต่ถ้าหากไม่มีไฟหรือมีไฟสีน้ำเงินค้างอยู่ แสดงว่าตัวกล้องไม่บันทึกค่ะ ให้เรากดไปที่ปุ่มตรงกลางเพื่อให้มันบันทึก แต่ถ้ายังไม่บันทึกให้ทำการ format mem โดยการกดไปที่ปุ่มตรงกลางค้างไว้ประมาณ 5-10 วินาที จากนั้นตัวกล้องก็จะทำการบันทึกปกติค่ะ ลำดับต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องของกล้อง M7 รุ่นนี้กันเลยค่ะสำหรับภายในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวกล้องหน้าค่ะ ตัวกล้องหลังสายยาว 7 เมตรค่ะ ตัวสายชาร์จที่จุดบุหรี่สายยาว 3 เมตรค่ะ แล้วก็ฟิล์มใสค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีการดูผ่านแอปบนมือถือค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ลูกค้าทุกท่านทำการดาวน์โหลดแอปค่ะ โดยชื่อของ iOS นะคะ จะชื่อว่า TI2 Cam ค่ะ แล้วก็ Android จะชื่อว่า TM Cam ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดสำเร็จแล้วนะคะ เราจะไปสู่ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ โดยการไปที่ Wi-Fi ของมือถือ แล้วก็ทำการค้นหาชื่อ Wi-Fi ของกล้องติดรถยนต์ค่ะ เมื่อลูกค้าค้นหาชื่อ Wi-Fi เจอแล้วนะคะทำการใส่รหัส 1-8 แล้วทำการเชื่อมต่อได้เลยค่ะ เมื่อเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่แอปที่เราดาวน์โหลดลงมาได้เลยค่ะ ลำดับต่อไปไปดูรีวิวของกล้องรุ่นนี้กันเลยค่ะ หากใครสนใจสินค้าเราสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจ UCAM Thailand ตัวจริงกล้องติดรถ หรือแอดไลน์แอดมาได้ที่ @UCAMTHAILAND หรือโทรติดต่อ 095-590-5953 มาได้เลยค่ะ อย่าลืมให้เราเป็นเพื่อนร่วมเส้นทางไปกับคุณ ตัวจริงต้อง UCAM Thailand